การนะครับ ที่ต้องการหัวเรื่องนะครับในการทำวิชาการหรือว่านะครับทำวิทยานิพนธ์หรือทำการวิจัยต่างๆนะครับ บริการที่สองนะครับก็คือบริการแปลภาษานะครับ บริการแปลภาษานะครับในส่วนนี้นะครับ Google นะครับได้จัดเตรียมบริการไว้นะฮะที่ตัวเว็บไซต์นะครับ translate dot google dot com บริการแปลภาษานะครับ Google ได้จัดเตรียมนะครับภาษาสำหรับให้บริการไว้นะครับ ห้าสิบสอง ภาษาทั่วโลกนะครับ ในการใช้งานนะครับ เราต้องไปที่เว็บไซต์นะครับ translate dot google dot com ก่อนนะครับ หลังจากนะครับที่เราไปเว็บไซต์นะครับ translate dot google dot com เสร็จแล้วนะครับ หน้าจอการแปลภาษานะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกนะครับ คือ ตัว text box นะครับ เป็นกรอบให้เรานะฮะกรอกข้อความนะครับ ของภาษาต้นฉบับที่ต้องการนะครับจะแปลนะครับ หรือเราสามารถอัปโหลดเอกสารนะครับ ในรูปของ text file นะครับ ให้เขาทำการแปลให้ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมขอพิมพ์นะครับ ข้อความที่ต้องการทำการแปลนะฮะลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องเลือกภาษาต้นฉบับว่าต้องการแปลจากภาษาอะไรนะครับอ พอเลือกภาษาต้นต้นฉบับเสร็จแล้วนะครับ เลือกภาษาปลายทางนะฮะ ตัวอย่างของผมนะครับ ภาษาต้นฉบับคือภาษาอังกฤษ ภาษาปลายทางคือภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วเราคลิกนะครับ คำสั่งแปลนะครับ ตัว Google นะครับจะทำการแปลนะครับ จากภาษาต้นฉบับให้เรานะฮะให้เป็นภาษาปลายทางนะครับ ตามที่ต้องการได้นะครับ บริการนี้นะครับมีประโยชน์มากสำหรับนักศึกษานะครับ ที่ต้องการนะครับ แปลภาษานะครับ จากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่งนะฮะซึ่งปัจจุบันนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่ก็ใช้บริการกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ บริการที่สามนะครับที่จะแนะนำคือบริการนะครับ Google Books นะครับ บริการตรงนี้นะครับ Google ได้ทำการรวบรวมนะครับ ตัวตำรานะครับต่างๆนะฮะที่นะฮะ ทำการนะครับประสานงานหรือความร่วมมือกับสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับนำหนังสือต่างๆมาไว้ในตัวเว็บไซต์ ถ้าเราต้องการใช้บริการนะครับ ไปที่ตัว เว็บไซต์ books dot google dot com นะครับ หลังจากที่เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ books dot google dot com เสร็จแล้วนะครับ Google นะครับจะขึ้นนะครับตัวหน้าจอนะครับ ให้เราสามารถค้นหานะครับ ตัวหนังสือต่างๆ ตามที่ต้องการ ซึ่งการค้นหาตรงนี้นะครับ สามารถค้นหาโดยใช้คำหลักนะครับ หรือว่า keyword ต่างๆ ได้นะครับ เช่น ต้องการค้นหาคำว่า information technology นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ keyword information technology นะครับ ลงที่ตัว box ในการค้นหา แล้วคลิกนะครับคำสั่งค้นหาหนังสือนะครับ Google นะครับจะแสดงนะครับรายชื่อหนังสือทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ keyword ที่เราป้อนลงไปนะครับ เราสามารถนะครับคลิกดูนะครับตัวตำรานะครับที่เราสนใจได้นะครับตำราเหล่านี้นะครับ บางเล่มนะฮะเราได้นะครับตัวเอกสารนะครับ เต็มฉบับนะครับ บางเล่มนะครับมีเพียงบางส่วนนะครับขึ้นอยู่กับเจ้าของลิขสิทธิ์ว่านะครับอนุญาตให้เราได้ดูได้แค่ไหนนะครับบริการนี้นะครับเหมาะสำหรับนักศึกษาอาจารย์นักวิชาการทุกท่านนะครับที่ต้องการนะครับตัวตำรานะครับสำหรับนะครับใช้ในการค้นคว้าต่างๆนะครับและข้อสำคัญบริการเหล่านี้นะครับ Google ให้บริการฟรีนะครับทั้งตัวสิบคนและก็ตัวเนื้อหานะครับของตำราด้วยนะครับบริการที่สี่ที่จะแนะนำนะครับก็คือบริการสืบค้นสิทธิบัตรนะครับ ปัจจุบัน Google นะครับได้รวบรวมสิทธิบัตรต่างๆทั่วโลกนะครับไว้ที่เว็บไซต์นะครับ patent dot google dot com นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ ตรวจสอบตัว patent ต่างๆตัวสิทธิบัตรต่างๆนะครับที่มีผู้จดลิขสิทธิ์ไว้แล้วเพื่อดูนะครับกระบวนการต่างๆนะครับการออกแบบต่างๆว่าเขามีกระบวนการอย่างไร เพื่อนำมาต่อยอดนะครับเป็น ตัวตัวงานของเราเองนะครับ ให้ไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ patent dot google dot com หลังจากเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ Google patent dot google dot com เสร็จแล้วนะครับ บริการตรงนี้นะครับเราสามารถค้นหานะครับตัวสิทธิบัตรนะฮะโดยใช้คำหลักนะครับตามที่เราสนใจได้ ตัวอย่างนะครับต้องการจะดูนะฮะสิทธิบัตรเกี่ยวข้องกับนะครับระบบคอมพิวเตอร์ก็พิมพ์คำหลัก computer system นะครับที่ตัว กล่องข้อความนะครับจากนั้นคลิกคำสั่ง Search Patent Google นะครับจะแสดงนะครับรายชื่อ Patent นะครับต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับคำหลักที่เราระบุนะครับ เราสามารถนะครับที่จะดูตัว patent ต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ ตัว patent เหล่านี้นะครับ Google นะครับนำเก็บในรูปของ Full Text นะครับเราสามารถเปิดอ่านได้นะครับเต็มฉบับเลยนะฮะ ซึ่งนะครับจะบอกนะครับหมายเลข patent นะครับวันที่จดนะครับ สิทธิบัตรนะครับแล้วก็เจ้าของสิทธิบัตรคือใครนะครับแล้วก็เนื้อหาตัวรายละเอียดนะครับเราสามารถนะครับเปิดดูได้นะฮะบริการที่ห้านะครับที่จะนำเสนอนะครับคือบริการ ในการนะครับสืบค้นเกี่ยวกับนะครับบทความทางวิชาการนะครับหรือพวกวิทยานิพนธ์ต่างๆนะครับหรือว่างานวิจัยต่างๆนะฮะซึ่ง Google นะครับได้ทำการรวบรวมไว้ที่ตัวเว็บไซต์นะครับ scholar dot google dot com นะครับถ้าเราต้องการนะครับหรือว่าต้องสนใจนะครับที่จะดูนะฮะตัววิทยานิพนธ์นะครับหรือว่างานวิจัยนะครับหรือว่าบทความทางวิชาการนะครับ หลังจากเราไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ scholar dot google dot com เสร็จแล้วนะครับเราสามารถนะครับค้นหานะครับตัว วิทยานิพนธ์นะครับงานวิจัยหรือบทความวิชาการนะฮะโดยใช้คำหลักนะครับที่เราต้องการนะครับค้นหา ตัวอย่างนะครับต้องการจะค้นหาค้นหานะครับ บทความเกี่ยวกับ Information Technology แล้วก็พิมพ์ keyword Information Technology ที่ตัว text box นะครับ หลังจากนั้นคลิกปุ่มค้นหานะครับ Google นะครับจะทำการนะครับแสดงนะฮะ รายชื่อนะครับบทความนะครับหรือว่าวิทยานิพนธ์หรือว่างานวิจัยต่างๆนะครับที่นะฮะอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ เราสนใจนะครับเรื่องอะไรนะครับก็สามารถนะครับคลิกนะครับที่หัวเรื่องนั้นได้นะครับ ซึ่งบทความเหล่านี้นะครับจะอยู่ในรูปของ Full Text นะครับเราสามารถโหลดนะครับมาอ่านได้เต็มฉบับนะครับบริการเหล่านี้นะครับมีประโยชน์มากสำหรับนักศึกษานักวิชาการอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ต้องการนะฮะแหล่งข้อมูลทางการศึกษานะครับ หวังว่านะครับบริการเหล่านี้คงมีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ได้รับชมเกี่ยวกับเรื่องราวในช่วง ไอ ที Tip กันแล้วนะคะสำหรับครั้งต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องมาติดตามชมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ ไอ ที Corner ได้ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมมหาวิทยาลัยรามคำแหง หรือสามารถแนะนำติชมรายการได้ที่ ไอ ที คอร์เนอร์ แอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
I T Corner.